ตำรวจปราบปรามยาเสพติดสนธิกำลังเข้าปิดล้อมตรวจค้นกลุ่มเป้าหมายทางยาเสพติดนะคะ ไปจับกลุ่มเครือข่ายค้ายาเสพติดที่เคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือ ยึดทรัพย์สินได้กว่า ห้าสิบ ล้านบาท จับผู้ต้องหาได้ ยี่สิบห้า คน ตรวจสอบพบเงินหมุนเวียนนับพันล้านบาทค่ะ ช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดสนธิกำลังกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเปิดปฏิบัติการแผนสยบภัยรี หกสี่ทับหนึ่งสี่ ปิดล้อมตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายนะคะ ไปจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับ ตรวจสอบอายัดทรัพย์สินของกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดเครือข่ายกาก้ามังกรหลับ เจ้าหน้าที่กระจายกำลังปิดล้อมตรวจค้นเป้าหมาย สี่สิบห้า จุด ทั้งที่เชียงราย เชียงใหม่ น่าน สุราษฎร์ธานี แม่ฮ่องสอน ลำพูน ลพบุรี และในกรุงเทพมหานครค่ะ การปิดล้อมในช่วง ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมา จับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับได้ ยี่สิบห้า คน อายัดทรัพย์สินซึ่งมีทั้งที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง เก้า แปลง รถยนต์ สิบห้า คัน รถจักรยานยนต์มากกว่า ยี่สิบ คัน และทรัพย์รายการอื่นอีกจำนวนหนึ่ง รวมมูลค่าแล้วกว่า ห้าสิบ ล้านบาท การตรวจสอบเส้นทางการเงินผ่านบัญชีเงินฝากของกลุ่มบุคคลในเครือข่ายพบว่าในรอบปีมีเงินหมุนเวียนกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท สำหรับกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดเครือข่ายกาก้ามังกรหลับมีคดีเกี่ยวข้อง ห้า คดีนะคะ อยู่ในพื้นที่ตำบลแม่สาย อำเภอแม่สาย ตำบลป่าอ้อดอนชัย อำเภอเมืองเชียงราย ตำบลขี้เหล็ก อำเภอแม่แตง และตำบลหนองหาน อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ รวมทั้งที่อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี จับผู้ต้องหาและยึดยาเสพติดได้จำนวนมากเตรียมขยายผลไปยังผู้ร่วมเครือข่าย โดยได้ขอหมายจับอีก สามสิบเก้า หมายจับค่ะ